ให้สายรุ้งนั้นคือสะพานข้ามลำธารผ่านภูผาผ่านเมืองแมนแดนศรีวิไล ผ่านป่าดงพงไพรพนา ข้ามมหาสมุทรไกล
รู้สึกว่าเหมือนมันชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนกับสมมติเหมือนกับเราเดินไปในที่ที่หนึ่งแบบไม่มีแผนที่กับมีแผนที่อะค่ะรู้อยู่ว่าจะไปตรงนั้นอะแต่ว่าจะไปยังไงให้ได้ดีกว่าที่เป็นอยู่นะคะแล้วก็ตั้งใจคือถ้ามาวันนี้แล้วก็ไม่กลับไปทำนี่รู้สึกผิดเลยนะคะเนี่ยผิดต่อลูกเลย
ทั่วทุกแดนเชื่อมทุกแคว้นให้ถึงกัน ก้าวข้ามเดินไปบนสะพานมือประสานกระชับมัน ไม่กีดกัน แบ่งผิวพรรณ
ก็รู้สึกว่า มันให้ความมั่นใจเราที่เราจะไปเริ่ม มีความกังวลหลายอย่างเวลาเราจะทำคืออ่านหนังสือมาก่อน แล้วก็ไปลองพยายามทำเหมือนกันค่ะแล้วก็มีคำถามหลายอย่างแต่ว่าพอมาเวิร์กช็อปแล้วก็ได้รับมันเคลียร์
สายรุ้งนั้นคือสะพานข้ามลำธารผ่านภูผาผ่านเมืองแม่แดนศรีวิไล ผ่านป่าดงพงไพรพนา ข้ามมหาสมุทรไกลสุดทางพ่อต่อยองทั่วทุกแดนเชื่อมทุกแคว้นให้ถึงกัน
ก็เลย คิดว่าการที่มาเวิร์กช็อปเนี่ยได้หลักการได้ความคิดหลาย ๆ อย่าง ก็ กลับไปเนี่ยคิดว่าจะเอาไปสอนลูกก็สองคนนะคะ
มือประสานกระชับมัน ไม่กีดกัน แบ่งผิวพรรณ
ก็รู้สึกดีค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่เราคิดอะมันถูกต้องแล้วก็เหมือนกับว่ามีตัวอย่างที่เรา ตัวอย่างให้เห็นว่าเราได้ไปปฏิบัติจริง
ว่าเป็นการเวิร์กช็อปที่ดีมากนะคะ ได้ข้อมูลรายละเอียดค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เป็นการขยายผลจากการอ่านหนังสือ สองภาษาพ่อแม่สร้างได้ค่ะ
พอมาฟังวันนี้เราก็เข้าใจมากขึ้นเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่บ้านเนี่ยเป็นคนจีนแล้วก็จะได้เรียนได้รู้ภาษาจีนมาส่วนหนึ่งก็เลยคิดว่าจะใช้วิธีเนี้ยค่ะค่อยๆสอนแบบเหมือนกับที่ตัวเองเรียนรู้มาตอนเด็ก